สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ ถูถูแน่ถูก่อน
หันมาทางพี่น้ำเฮ็ดรอ
หันนะครับหันแน่แล้วถูเร็วงามๆเร็ว
ดูรอ ดีๆทำดีๆรอๆงามๆงามๆงาม
ถูงาม ถูงามๆถูงามๆถูงามๆเร็ว เอาดูดู
<laughs>
ไอ้ตามันกินขาดแล้ว
เบิ้ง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 กันน้อยน้อยนี่นะดื้อแท้นอหำปิงปิงดูปิงปิง ปิงปิงอะยิ้มรอยิ้มรอดูยิ้มรอ ยิ้มรอให้สร้างมึงดู ยิ้มรอ สร้างลุยงาน ยิ้มรอยิ้มรอ อัปเดตสร้างทำงานเนาะสร้างมาเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานแล้ว ทรายเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะ เทพื้นแล้วบอนไว้ รถจักรไว้รถไถ เทพื้นแล้วเด้อป้าลุง หินเท่าน่ะเรือบัดนี้เนาะหิน บ่ทันว่าอีก
พอดีก็มี
ป้าโถ แม่น จนมื้อเช้าจังได้แล้ว สีรถบ่เด้อ สีรถไถ
เกิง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 
เอ้ ดุม
ไวกว่านั้นแล้ว
อือ ใช่เขาจี้แล้ว เฮ้ยก็เป็นขี้ดื้อนะ อันจิ้มรอยี่นิ่มรอ นิ่มรอ
เบิดหลายสอบแล้ว
อืม เทสูงกว่าตัวเก่าอีก เขาเพื่อว่ารถ
บันไดขันนี่นะบ่มีชื่อเลย
จูบ่ ไปแล้วเขาก็ชื่อว่า จะเอารถไว้กัน เอาใหม่ขึ้นบ่ใช่ขึ้นเนาะ
ใช่
เด้นะ
บ่แหละก็แรกที่นั่นแหละของบ่ทันนั่นเทแล้วก็สิมาก่อบล็อกแล้วก็มาเทอีกเทื่อหนึ่ง
อืม เออไผดื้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 อดูไผดื้อไผให้แม่ไผให้แม่ เฮ็ดสายตาเขียวใส่ดู เต้นเต้นเต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู เต้นให้ป้าลุงเบิ่งแน่ ป้าลุงเอ้ยผู้ความมัน เออนั่นแหละเงินขายกบพอบอกพอดู บอกพอดูเงินขายกบพอได้ส่งซองโต ขายเบิ่งดูมักจะบ่ ขายยาตัวหนึ่ง ก็เราก็ใส่ดูได้ละซื้อให้นะ
โตสองโต
ถอนกับสิน
ใส่แบบนี้เลย
จมแต่ว่าบ่มีส่งใส่ ตัวน่ะงามอยู่แล้วตัวน่ะเอามาเบิ่งดูตัวน่ะสีฟ้า
เอาไปไว้เอาไปไว้พูพูพู วิชาเหียสัตว์เนี่ย โตจากบาทเลย
ตัวนี้นะ คือว่า3ตัว100
มาเร็วมาเร็ว
มามามาเด้อมาเด้อ
มา ขาดเลย
เนี่ยครับจะได้ที่สู้เลย ต้องเอาเจ็บๆไปเลยเนาะบัดนี้ พอรถไถรถยังขึ้น
เออเอาไว้เอาเบิ่งแล้ว
มาหันน้ำพันได้เลย แล้วไม่ใครได้คลายกบอีกหนาก่อนมาหามาเด้อ ซื้อเอา ทำไฟ
มีอะไร สักค่ะไปเนาะดูนะตื่น 3 โมงอีก ตื่นมาจาก3 โมงแล้วลูกพี่ ฮะ
ทันเฮ้ย มันนาน
จักตุ่มนี่ใช่มันเต็มเบิดแขน มันมามีตุ่มเดียวในคอแล้วกันก็ไปตุ่มจะเอียกัดมันก็ตุ่ม
ตื่นเช้ามาคือบ่เห็นจ้ะ
มันลงเลย นั่นเห็นแต่แปะมันอะไรไงเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แป๋วนะเบิ่งดูให้แม่เบิ่งดู ข้างใด ข้างทางนี้บ่
ทางยา เห็นบ่นี่ นี่นี่
ชุ่มนี่แหละชุ่มนี่แหละนี่นี่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่สองตุ่มนี่ หนาวเลยเนาะ
ใส่แขนยาว บืนบืน บืนบืน ช่วงเช้านะไฟดับพี่น้องเอ้ยฝนก็หยุดตกไปแล้วเทอีก ใช้กระบะเพื่อสิแล้ว เหลืออีกหลายรถอยู่ ทรายเฮานี่น้อยลงน้อยลงเลย มันเจ็บคักเลยก็ หาบ่ได้เล่นทรายซ้ำบัดนี้สร้างเอาไปเบิดแล้ว สั่งไปปูพื้นไปแล้วเทพื้นไปแล้ว
หินขนมาว่ามันหลายเบิ่งส่วนไปบกไปสิครึ่ง
ຫື? ເບິດຈັກສອບເລີຍ? ບີແຕກບໍ່? ເບິດຢູ່ໂຕນປາຍຢູ່ດອກເນາະ. 20 ກວ່າສອບໄປແລ້ວ. ກໍໄດ້ແລ້ວກະດຳ ກໍໄດ້ແລ້ວກະດຳເລີຍ ກໍໄດ້ທີລະເຄິ່ງສອບ.
ໄດ້ບໍ່ສອງຄົນ ໄມ້ເກົ່າເນາະ ລອງເບິ່ງ.
ໝູແບບໃໝ່ເນາະ.
ເທແບບໃໝ່ ໂອ້.
ຊາຍກໍຊິບໍ່ພໍອີກແລ້ວ ໄປເອົາມາ. ໂຕປະສົມຫີນປະສົມຫຍັງເອົາມາໃຫ້ເບິດເລີຍ.
หาสอบได้ส่ำนี้หาสอบ มันสิไปหนาบ่พู้นเด้ เพราะว่าเทให้มันค่อยลงมาทางพี้ เวลาฝนสาดให้มันไหลลงเบิด ก็สิเปลืองแหน่แต่บ่องเหง้าโกนตัวนี้แหล้ว ไหลไปนำมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
คันว่านนี่บ่นี่ คันจะเปลี่ยนว่านนี่บ่ บ่ คันเปลี่ยนคันตัวชุมมาว่าน คันจะจับ
จากหนาวบัดนี้คือสิเป็นร้อนแล้วเนาะ <laughs> ซ่านี่ยังจมหนาวอยู่เพราะว่าบาดนี้
เริ่มถอดเสื้อเลย
<laughs> เริ่มแล้ว เออ
พูดถึงเขาพูดถึง มวยเลยนะ
มันก็สิหนาในแต่บ่องเหงาแก่เนี่ยเนาะ ทางนั้นมันก็สิไหลขึ้นไป บ่ได้ปานใดดอก
ตะปูนะเฮาเอาตัวเก่าไปตัวหนึ่งตะปูนะ ตะปูอยู่ตะเกียง
ตามหลังพอแล้ว มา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 หาแม่ พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ มันครึ้มบรรยากาศจ้ะ